คิดถึงคุณตาจังเลย วรุตาอยากไปหาคุณตา วันนี้อากาศดีคุณตาต้องมาแน่นอนเลยค่ะ วรุตาเตรียมดีกว่า ต้องเตรียมสมุดปากกาไปด้วย วันนี้จะตั้งใจถามคุณตาให้รู้เรื่องทั้งหมดเลย เรื่องการเงินเศรษฐีชี้ทางรวยจะเป็นยังไง โอ้โห วรุตาต้องพร้อม อุปกรณ์พร้อมทุกอย่างพร้อม ออกนอกบ้านไปหาคุณตากันเลย เอ๊ะ วันนี้ผู้คนก็พลุกพล่านจังเลย แล้ววรุตาจะเจอกับคุณตาไหมเนาะ คุณตา คุณตาอยู่ไหน คุณตา คุณตาอยู่ไหนคะ วรุตามาแล้ว เอ๊ะ ผู้ชายคนนั้น ใช่คุณตาไหมเนาะ ใช่ คุณตาจริงๆด้วย คุณตา คุณตามาแล้ววรุตาดีใจมากๆเลยค่ะ ได้เจอกับคุณตาวันนี้ สวัสดีจ้าหลาน เป็นยังไง ยิ้มส่งมาให้ตาแต่ไกลเชียว ก็วรุตาดีใจนี่คะ ได้เจอคุณตาค่ะ วันนี้วรุตา รอคำตอบจากคุณตาค่ะ ว่าคุณตาทำอย่างไรคะ จึงได้ปลดเกษียณในวัยเพียงอายุ 50 ต้นๆเท่านั้นเอง <laughs> สนใจอยากรู้ละสิ แน่นอนสิคะคุณตา วรุตาวันนี้เตรียมมาพร้อมเลยค่ะ ทั้งสมุดและก็ปากกาเตรียมมาจดสูตรเด็ดจากคุณตาค่ะ ไม่ยากหลานเอ้ย ไม่ยากเลย อยากจะจดก็จด เดี๋ยวตาจะบอกหลานทุกอย่างเลยจ้า ขอบคุณคุณตามากๆเลยค่ะ วรุตาดีใจมากๆเลยค่ะ วันนี้สุดยอด ขอบคุณคุณตาอีกรอบ ขอบคุณขอบคุณค่ะคุณตา ไม่เป็นไรหลานเอ้ย ไม่เป็นไร ดีใจยา ตาดีใจที่จะได้บอกสูตรง่ายๆให้กับทุกๆคนได้นำไปปฏิบัติ เพื่ออนาคตในบั้นปลายชีวิตของเราจะได้ไม่ต้องเหนื่อยยากต่อไป เราน่ะอายุเท่าไหร่แล้วปีนี้น่ะ วรุตาปีนี้อายุครบ 55 ปีค่ะ แล้วอยากจะปลดเกษียณตอนอายุเท่าไหร่ล่ะ วรุตาก็ขอปลดเกษียณตามเกษียณที่ปกตินะคะคุณตาก็ประมาณ 67 ปีค่ะ 67 ปีหรือ แสดงว่าหลานตอนนี้ก็มีเวลาอยู่ 12 ปีเท่านั้นเอง ใช่ค่ะคุณตา วรุตาจะมีเวลาแค่ 12 ปีจนถึงวันที่วรุตาจะปลดเกษียณค่ะ แล้วหลังจากปลดเกษียณ หลานอยากมีชีวิตอยู่ไปสักกี่ปีล่ะ คุณตา วรุตา อยากจะอยู่ประมาณสัก 85 ปีไหมคะ เพราะว่าจากที่วรุตาเห็นทุกๆคนนะคะ ส่วนใหญ่แล้วก็ประมาณนี้ละค่ะ ประมาณ 85 ปีก็ ส่วนใหญ่ก็จะเสียชีวิตประมาณนี้ค่ะคุณตา ประมาณ 85 ปีค่ะ 85 ปีเหรอ แสดงว่า เราจะมีเวลาในการใช้ชีวิต หลังปลดเกษียณ แค่ 18 ปีเท่านั้นเอง แล้วอยากจะใช้เงินหลังจากปลดเกษียณเดือนเท่าไหร่ละหลานเอ้ย วรุตาอยากใช้เดือนละ 50,000 บาทค่ะคุณตา 50,000 บาทต่อเดือน อ้าว หลานเอาเครื่องคิดเลขมาด้วยไหม วรุตามีมือถือค่ะคุณตา เดี๋ยวใช้มือถือคิดนะคะ อ้าว ช่วยกดตามที่ตาบอกนะ เอา 18 ปีที่หลานคิดว่า จะอยู่ยันไปถึง 85 ปี คูณด้วย 12 นั่นก็เป็นจำนวนเดือนใน 1 ปี แล้วก็คูณด้วยจำนวนเงินที่หลานอยากจะใช้ในแต่ละเดือน เข้าใจไหม กดทันตามที่ตาบอกไหมหลานเอ้ย ทันค่ะคุณตา 18 ปี ระยะเวลาที่วรุตาใช้ชีวิต แล้วก็คูณด้วย 12 เดือน แล้วก็คูณด้วยจำนวนเงินที่วรุตาต้องใช้ต่อเดือนถูกต้องไหมคะ ถูกแล้วหลานเอ้ย แล้วมันได้เท่าไหร่ล่ะ ตัวเลขออกมาได้เท่าไหร่ไหนบอกตามาสิ โอ้โหคุณตา ทำไมมันเยอะแยะขนาดนี้ล่ะคะ ได้มาตั้ง10,500,000นะคุณตา <laughs> มันเป็นอย่างนี้ละหลานเอ้ย ตอนที่เราคูณตัวเลขไป ตัวเลขมันก็เพิ่ม เมื่อรวมกันหมด มันก็เป็นก้อนใหญ่แบบนี้แหละ คุณตา แล้ววรุตาจะหาเงินที่ไหนมาคะเนี่ย ทั้ง10,500,000เชียว นี่แหละปัญหาของคนทุกๆคนละหลานเอ้ย แล้วเงิน10,500,000นี่นะ มันต้องคูณด้วยค่าเงินเฟ้ออีกนะหลานนะ อีก 3% ซึ่งเป็นมาตรฐานที่เขาคิดกันอยู่นะ ไหนลองหลานเอาเงิน10,500,000คูณเข้าไปอีกสัก 3% สิ ว่ามันจะได้เพิ่มมาอีกสักเท่าไหร่ คุณตาได้เพิ่มมาอีก 324,000 รวมยอดทั้งหมดแล้วนะคะก็คือ 11,124,000 โอ้ยวารุตาจับเป็นลมค่ะคุณตา จะเป็นลมเชียวหรือ อย่างนั้นก็เป็นไปสักก่อน เดี๋ยวตาจะบอกว่าเราต้องทำอย่างไร โอ้ยคุณตาทำไมมันเยอะแยะขนาดนี้ล่ะคะ อุ้ยแล้ววรุตาจะทันไหมคะคุณตาวรุตาต้องทำยังไงวรุตาโอ้ยโอ้ยโอ้ยวรุตาปวดหัวแล้วค่ะคุณตาวรุตาไม่รู้จะหาทางออกยังไง ใจเย็นๆหลานเอ้ยใจเย็นๆ ทุกทางมันมีทางออกของมันเสมอ อย่าเพิ่งตื่นตัวไปหลานเอ้ย ตอนนี้หลานอายุ 55 ปี จะปลดเกษียณตอนอายุ 67 มีเวลาอีก 12 ปี เอาลองเอาตัวเลขนี้ไปหารอีกทีสิ เอา 12 ปีของหลานนี่นะ คูณด้วย 12 เดือน ตาอยากรู้ว่ามันได้มาอีกกี่เดือน 12 ปีคูณ 12 เดือนใช่ไหมคะคุณตา ได้กับ 144 เดือนค่ะคุณตา อ้าว ได้มาแล้วใช่ไหม ก็เอา 11,124,000 นี่นะ เอาไปหารด้วย 144 เดือนดูสิหลาน ว่าจะได้เงินต่อเดือนที่หลานต้องเก็บเท่าไหร่ คุณตา โอ้โห ตัวเลขออกมา 77,250 บาทต่อเดือนค่ะคุณตา วรุตาจะไปหามาที่ไหนกันเนี่ย เยอะแยะไปหมดเลย ใจเย็นๆ ใจเย็นๆ เดี๋ยวเราเอามานั่งพิจารณากันนะหลานนะ เราจะต้องปรับเปลี่ยนกันอย่างไรบ้าง เพื่อที่จะให้บั้นปลายชีวิตไม่เดือดร้อน เอาล่ะ แนวทางแก้กันตอนแรก หลานทำบัญชีรายรับรายจ่ายหรือบัญชีครัวเรือนมั่งไหม วรุตาไม่ได้ทำค่ะคุณตา บัญชีครัวเรือนคืออะไรเหรอคะ บัญชีครัวเรือนนั่นก็คือ เป็นบัญชีที่แสดงว่าเรามีรายได้ขั้นเข้ามาเท่าไหร่ แล้วเราได้จ่ายอะไรออกไปบ้าง จำนวนเงินเท่าไหร่ แล้วเราก็มาสรุปเป็นรายเดือนว่ารายได้มันสมดุลกับค่าใช้จ่ายเราไหม แล้วเราใช้จ่ายไปกับสิ่งไหนบ้าง พอจะเข้าใจไหม พอจะมองภาพออกเนาะ ตาคิดว่าไม่น่ายาก เพราะเด็กทุกๆคนเขาเคยเรียนมาเมื่อสมัยตอนเด็กๆนะ ใช่ค่ะคุณตาวรุตาเคยเรียนเมื่อตอนสมัยเด็กๆที่เป็นบัญชีรายรับรายจ่ายนะคะ แต่วรุตาไม่คิดนะคะว่าบัญชีรายรับรายจ่าย หรือที่คุณตาเรียกว่าเป็นบัญชีครัวเรือนจะมีผลต่อเงินปลดเกษียณของวรุตานะคะ แน่นอนหลานเอ้ย ถ้าเราไม่รู้จักตัวเราเอง เราก็ไม่สามารถที่จะจัดการอะไรได้เลย เอาอย่างนี้แล้วกันเนาะ หลานทำบัญชีครัวเรือนหรือบัญชีรายรับรายจ่ายมาให้ตาดู เดี๋ยวเราจะได้มานั่งพิจารณากันว่า เราจะมีแนวทางในการแก้ไขอย่างไร ปรับปรุงอย่างไร เพื่อที่จะให้หลานได้ปลดเกษียณได้อย่างแบบสบายใจ ขอบคุณมากๆค่ะคุณตา เดี๋ยววรุตาจะเริ่มจดให้คุณตาดูเลยนะคะ ว่าตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปว่าวรุตาได้ใช้จ่ายไปกับสิ่งไหนบ้าง ใช้จ่ายไปเท่าไหร่ ใช่ไหมคุณตา ใช่จ้า จดทุกอย่างที่หลานจ่าย ไม่ว่าสิ่งนั้นจะเป็นสิ่งเล็ก สิ่งน้อย บาท2บาท หรือแม้แต่สตังค์จดให้หมดนะหลานนะ รวมทั้งรายได้ทั้งหมดด้วย ได้มาจากทางไหนบ้าง ได้มาเท่าไหร่ ลงบัญชีให้หมด เดี๋ยวตาจะมาพิจารณาด้วยกันนะ ว่าต้องปรับหรือต้องแก้ไขอย่างไร อย่างนั้นเดี๋ยววรุตาก็ต้องขอตัวคุณตาก่อนนะคะ วรุตาอยากจะไปจดแล้วล่ะค่ะ วันนี้วรุตาขอบคุณคุณตามากๆเลยนะคะ ที่ได้บอกสูตรซึ่งวรุตาไม่เคยรู้มาก่อนเลยค่ะ เป็นสูตรที่ทำให้ได้มองเห็นว่าภาพในอนาคตของเรา หลังจากที่เราได้ปลดเกษียณไปแล้ว เราจะมีสภาพความเป็นอยู่อย่างไร มีเงินพอใช้หรือไม่อย่างไร ขอบคุณคุณตามากๆเลยค่ะ ไม่เป็นไรหลานเอ่ย ชีวิตคนเรามันก็ต้องวางแผน ไม่วางแผนเดินไปดุ่มๆเราก็ไม่รู้ว่าเราจะไปเจออะไรบ้าง ยิ่งแก่ตัวยิ่งต้องวางแผน เราจะไปพึ่งลูกพึ่งหลานเขาก็ไม่ได้ เขาก็ลำบากพออยู่แล้ว เราก็ต้องหันกลับมาวางแผนตัวเราเองนี่แหละ เพื่อที่จะได้ไม่ลำบากทั้งตัวเราเองและลูกหลานของเราด้วย ใช่ค่ะคุณตา วรุตาก็คิดแบบนั้นเหมือนกันค่ะ การที่เราไม่ต้องไปพึ่งลูกพึ่งหลาน วรุตาถือว่าดีที่สุดเลยค่ะ เพราะว่าในสภาวะแบบนี้ อะไรก็ลำบากขึ้นแล้วค่ะ อย่างนั้นวรุตารีบไปแล้วนะคะ คุณตาตื่นเต้นอยากจะไปจดแล้วล่ะค่ะ คุณตาดูแลสุขภาพด้วยนะคะ เดี๋ยวเจอกันค่ะคุณตา จ้าหลานดูแลตัวเองด้วยนะ ยังไงก็เจอกันจ้า อย่าลืมนะ จดทุกอย่างที่รับเข้ามา แล้วก็จดทุกอย่างที่จ่ายออกไปนะ อย่าลืมล่ะ ไม่ลืมค่ะคุณตา จดไม่ให้พลาดแม้แค่สตางค์แดงเดียวเลยค่ะ วรุตาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเจอกันค่ะคุณตา บ๊ายบายค่ะคุณตา บ๊ายบายจ้าหลานเอ้ย เดินดีๆล่ะ อย่าวิ่งเดี๋ยวหกล้ม ขอบคุณค่ะคุณตาไปแล้วค่ะ ไปแล้ว บ๊ายบาย